กดเล่นแต่ละคลิปนะครับ นี่ฮะกดปุ๊บเล่นปั๊บ นะครับพี่น้องครับ ดูเร็วไหม ดูนะผมว่าเร็วมากเลยนะคลิปตัวนี้ดู คลิปปุ๊บมาปั๊บ playlist เล่นปั๊บ ดูฮะ กดปึ้ง เนี่ยฮะ แล้วจอชัดมากแล้วก็เร็ว มากนะครับนะฮะเร็วไม่เร็วนะครับเล่นออนไลน์แบบนี้ ตัดสินใจได้วัดกันได้จริงๆเลยนะครับผมเราลองเล่น เพซินะฮะเห็นนะ ดูนะ ไปไหมดู กรอแบบนี้กรอเล่นแบบนี้จะเห็นเลยว่าแม่งเร็วไหม เปลี่ยนคลิปปุ๊บมาปั๊บ playlist เล่นปุ๊บ เห็นไหม เขาจะเล่นเลยแล้ว playlist เรียงมาเลยเห็นไหมหนึ่งคลิป นะเปลี่ยนคลิปอย่างเนี้ยเพื่อจะรีดไปรอบของ CPU นี่แค่เล่นแอปเดียวนะเดี๋ยวจะเล่น ไปเรื่อยๆแล้วก็เร่ง CPU ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับออกนิดนึงนะไปดูที่ map ครับผม เปิด map มานะครับร้านโคตรไอทียานยนต์กดเริ่ม นะฮะเขาบอกว่าเราถึงแล้วนะ
คุณมาถึงแล้ว
เดี๋ยวไปที่อื่นแล้วกันนะครับ ไป ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต กดปุ๊บเห็นไหมฮะเส้นทางมาปุ๊บเริ่มปั๊บมาไหม
มุ่งหน้าทางตะวันออกแล้วเลี้ยวซ้าย
มาไหม ดูฮะ
มุ่งหน้าทางตะวันออก
ดู
แล้วเลี้ยวซ้าย
ซูมเอ่ยอะไรเอ่ย ดูฮะ ดูฮะปั๊บปุ๊บปรับจุดกึ่งกลาง เห็นไหมฮะ เนี่ยเร็วไหม คุณตอบตัวเองได้ด้วยการดูคลิปนี้แล้วกันนะครับนี่ฮะ
มุ่งหน้าทางตะวันออกแล้วเลี้ยวซ้าย
การทัชการอะไรและข้อดีของจอตัวนี้นะครับเวลาคุณออก เล่น pop-up ครับผมนี่ครับรุ่นใหม่นะฮะทำได้เหมือน iPad ทำได้เหมือนแท็บเล็ต รุ่นใหญ่ๆเลยนะครับเล่น pop-up แบบนี้นะครับผมนะและข้อดีของจอเรานะครับคุณปรับกันตรงนี้นะตรง navigation ตรงนี้ก็จะมาขึ้น ว่าอีกกี่กิโลเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา U-turn จะมาแจ้งตรงนี้เลยคุณคลิกเข้าไปปุ๊บก็จะเป็น map แบบนี้นะนอกจากเล่น pop-up แบบนี้
ไม่มีสัญญาณ GPS
ไปเล่น YouTube นะฮะปุ๊บกดเล่นครับ นี่ฮะเล่นแบบนี้ก็ได้นะครับเป็น pop-up นะฮะที่เท่แบบนี้เลยนะครับเล่นคงเล่นคลิปเท่ไหม เนี่ยแนะนำเลยนะลากไปวางตรงไหนได้เลยนะครับ
โคตรไอทียานยนต์ที่นี่ที่เดียวเจ้าเดียวในไทย
สวัสดีครับโค้ชไอทียานยนต์นะครับผมเจอกันวันนี้ขออนุญาตแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดเลยนะครับกับจอ Android รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับผมแบรนด์ M-Max นะครับตัวนี้ครับผมเพิ่งจะเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับดียังไงมาดูกันนะครับจะเป็นจอ Android ใน สเปค RAM 4 ROM 64 นะครับ CPU Snapdragon 8 Core แท้เลยเร็วแรงไหลลื่น และที่สำคัญจอ frame rate 1K รองรับกล้องรอบคันด้วยนะครับ ใหม่ล่าสุดเลยนะฮะมาดูกันที่ฟังก์ชันนะครับผมตัวจอนะ ฟังก์ชันพรีเมียมมีที่นี่ที่เดียวเจ้าเดียวในไทยอยู่แล้วนะครับ กับจอ Android ที่ มีแค่ร้านเราที่เดียวนะ โชว์โลโก้รถแบบนี้นะครับปาดขึ้นไปโชว์เข็มไมล์นาฬิกาเข็มทิศ Navigation นะครับขึ้นจริงใช้งานได้จริงนะฮะออกแบบปรับแต่งได้อิสระเลยแอปไหนใช้บ่อยหยิบเอาไว้หน้า home screen นะครับ มาดูที่ หน้า cursor ตรงนี้นะครับ ว่าแสดงอะไรบ้างวันเวลาใหญ่ๆ เด่นๆ ตรงนี้เลยนะครับ GPS จับได้กี่ดวงตรงนี้นะฮะอันนี้ยังไม่ได้ขึ้นเพราะเรายังไม่ใส่เสา GPS และอยู่ในอาคารนะฮะอุณหภูมิภายนอก 31 องศานะครับ อุณหภูมิ CPU 37 องศานะครับสถานะ Connect Wi-Fi นู่นนี่นั่นนะแอปรวมอยู่ตรงนี้นะครับ อยากได้อะไรดาวน์โหลดเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมแอปไหนใช้บ่อย จับมาไว้ตรงนี้นะด้วยการกด add กดเพิ่มนะ delete นะครับ change ได้อิสระเลยนะครับอ่ะทีนี้มาดูกันที่เรื่องสเปคนะครับผมอันดับแรกเลยนะครับ วิธีการเช็คสเปคจอ Android ที่ได้ผลที่สุดนะ อย่าไปเชื่อปากพ่อค้า อย่าไปเชื่อปากพ่อใครทั้งนั้นนะครับ ดาวน์โหลดมาเลยครับ CPU Z ครับผมกดเข้าไปดูครับผม นี่ฮะ เขาก็จะขึ้นมาว่าสเปคเครื่องนี้มีอะไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับผมเนี่ยเขาจะมีโฆษณานิดนึงก็ทนรำคาญแม่งหน่อยนะเพราะเราใช้ของฟรีนะครับก็อย่าให้เขาโฆษณาเสร็จกดข้ามไปแล้วกันนะรอแม่งนิดนึง เสร็จแล้วกดข้ามครับผม ครับ กดไปนะจ๊ะ ทีนี้มาดูกันที่สเปคเครื่องนะครับนะ Snapdragon 636 2.02 GHz แรงนะ8 core แท้ๆไหมมาดูกันนะฮะ CPU 1ถึง7อ่ะ0ถึง7นะครับ8 core ตรงนี้นะครับผม device นะครับเนี่ยฮะ นู่นนี่นั่น frame rate จอเห็นไหม1360คูณ800 พิกเซลนะครับได้ 1K แท้ๆ คมๆเลยนะครับพี่น้องครับนะ Android เวอร์ชัน14 นะครับ ใช้กันได้อีกยาวๆ นานๆ นะครับผมนู่นนี่นั่นครับผมนะเช็คตรงนี้เราจะได้รู้สเปคที่แท้จริงของจอนะ บางที อย่างเล่นจอพวกนี้นะ อย่าไปเล่นคลิปในเครื่องนะครับ คลิปในเครื่องเป็นออฟไลน์นะเล่นอะไรแม่งก็ไวนะครับ เวลาเล่นเข้าไปอย่างนี้เลยครับ เล่นออนไลน์เลยครับพี่น้องครับ นะกดเข้าไปอย่างเช่น YouTube นี่นะฮะ กดเล่นแต่ละคลิปนะครับ นี่ฮะกดปุ๊บเล่นปั๊บ นะครับ พี่น้องครับ ดูเร็วไหม ดูนะผมว่าเร็วมากเลยนะคลิปตัวนี้ดู คลิกปุ๊บมาปั๊บ playlist เล่นปั๊บ ดูฮะ กดปึ้ง เนี่ยฮะ แล้วจอชัดมากแล้วก็เร็ว มากนะครับนะฮะเร็วไม่เร็วนะครับเล่นออนไลน์แบบนี้ ตัดสินใจได้วัดกันได้จริงๆเลยนะครับผมเราลองเล่น เอซินะฮะเห็นนะ ดูนะ ไปไหมดู กรอแบบนี้กรอเล่นแบบนี้จะเห็นเลยว่าแม่งเร็วไหม เปลี่ยนคลิปปุ๊บมาปั๊บ playlist เล่นปุ๊บ เห็นไหม เขาจะเล่นเลยแล้ว playlist เรียงมาเลยเห็นไหมหนึ่งคลิป นะเปลี่ยนคลิปอย่างเนี้ยเพื่อจะรีดไปรอบของ CPU นี่แค่เล่นแอปเดียวนะเดี๋ยวจะเล่น ไปเรื่อยๆแล้วก็เร่ง CPU ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับออกนิดนึงนะไปดูที่ map ครับผม เปิด map มานะครับร้านโคตรไอทียานยนต์เริ่ม นะฮะเขาบอกว่าเราถึงแล้วนะ
คุณมาถึงแล้ว
เดี๋ยวไปที่อื่นแล้วกันนะครับ ไป ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต กดปุ๊บเห็นไหมฮะเส้นทางมาปุ๊บเริ่มปั๊บมาไหม
มุ่งหน้าทางตะวันออกแล้วเลี้ยวซ้าย
มาไหม ดูฮะ
มุ่งหน้าทางตะวันออก
ดู
แล้วเลี้ยวซ้าย
ซูมเอ่ยอะไรเอ่ย ดูฮะ ดูฮะปั๊บปุ๊บปรับจุดกึ่งกลาง เห็นไหมฮะ เนี่ยเร็วไหม คุณตอบตัวเองได้ด้วยการดูคลิปนี้แล้วกันนะครับนี่ฮะ
มุ่งหน้าทางตะวันออกแล้วเลี้ยวซ้าย
การทัชการอะไรและข้อดีของจอตัวนี้นะครับเวลาคุณออก เล่น pop-up ครับผมนี่ครับรุ่นใหม่นะฮะทำได้เหมือน iPad ทำได้เหมือนแท็บเล็ต รุ่นใหญ่ๆเลยนะครับเล่น pop-up แบบนี้นะครับผมนะและข้อดีของจอเรานะครับคุณปรับกันตรงนี้นะตรง navigation ตรงนี้ก็จะมาขึ้น ว่าอีกกี่กิโลเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา U-turn จะมาแจ้งตรงนี้เลยคุณคลิกเข้าไปปุ๊บก็จะเป็น map แบบนี้นะนอกจากเล่น pop-up แบบนี้
ไม่มีสัญญาณ GPS
ไปเล่น YouTube นะฮะปุ๊บกดเล่นครับ นี่ฮะเล่นแบบนี้ก็ได้นะครับเป็น pop-up นะฮะที่เท่แบบนี้เลยนะครับเล่นคงเล่นคลิปเท่ไหมเนี่ยแนะนำเลยนะลากไปวางตรงไหนได้เลยนะครับ map ครับผมคลิกเข้าไป กดใหญ่เปิด map นะถ้ายังไม่พอนะครับผมไปตรงนี้ครับผม ตัวสี่เหลี่ยมตรงนี้นะแล้วไปกดเล่น แยกหน้าจอตรงนี้นะ กดปุ๊บอีกอันจะเล่นอะไร map เราเล่นไปแล้วนะเล่น YouTube คนละครึ่งแบบนี้ก็ได้ นี่ครับ กดเล่นปุ๊บเป็นไงฮะ เจ๋งนะ ดู
มุ่งหน้าทางตะวันออกแล้วเลี้ยวซ้าย
ไง และ เจ๋งกว่านั้นคุณมาดูตรงเส้นแบ่งจอนี่นะฮะเรากดครับผมเราลากครับ ลากครับผมจะเอาแค่ไหนครับ จะเอา map แค่ 70% YouTube 6YouTube 70% map 40% ก็สามารถทำได้แบบนี้ฮะ เนี่ยเพราะว่า map เราขอแค่เห็นนะครับ ถ้าเราไม่เล่น pop-up อย่างข้างต้นที่บอกมานะ เล่นแบบนี้เอาก็ได้ นี่ฮะ โอ้โห เป็นไงครับ กับของรุ่นใหม่มากฟังก์ชันล้นมากเลยนะ ดูความเร็วฮะ ความไหลลื่นฮะ เนี่ยคุณจะเล่นอะไรล่ะ กดไปเล่นไป เนี่ยดู ลื่นไหม ดูฮะ เล่นออนไลน์นะ จะดูว่ามันลื่นไม่ลื่นนี่เล่นออนไลน์เอานะพี่น้อง นะฮะ ลื่นไหม ดูฮะ จะเล่นอะไรฟังแบบไหนได้หมดเลยนะครับ โอเค ขออนุญาตออกนะฮะ ออกมาก่อนนะครับ เนี่ยแบบ pop-up ผมชอบมากเลยนะฟังก์ชันนี้นะ ช่วยได้เยอะมากๆเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูที่ Netflix กันนะครับNetflix map ยัง pop-up ให้เราด้วยนะฮะ มีหนังอะไรน่าดูมั่ง มาดูกันนะครับพี่น้อง Netflix ดูเจ๋งปะ โหยแม่ง ปกติ Netflix นี่เล่น2จอไม่ได้นะ ดูนะฮะเล่นไปสักเรื่องสิ โหลดเป็นไงฮะ เฮ้ย map ก็ยังนำทางขับรถไปดูหนังไป ฟินมากดู เจ๋งมากพี่น้องมาดูความเร็วนะครับผมนะฮะ ดูฮะ ดูความเร็วครับ การประมวลผล นี่ เป็นไง เจ๋งไหม น่าสนใจไหม กับจอที่ราคากลางๆแบบนี้นะครับ ราคาไม่สูงจนเกินไปแต่ฟังก์ชันนี้ล้นเหลือเลยนะครับ กับเทคโนโลยีใหม่ๆที่ใส่ไว้ในจอนี้นะครับขุนพันธ์ครับผม ลองเล่นครับ โหลดปุ๊บโหลดปั๊บมาครับผมหนังไทยครับ นี่เป็นไงฮะนี่ map ยังนำทางอยู่นะพี่น้องนะ map นี้ยังนำทางอยู่นะครับ เฮ้ยใช้ได้เลยว่ะ นะ ขออนุญาตออกนะครับผมไปดูฟีเจอร์อื่นๆกันนะครับ กับจอ Android ที่ไม่เหมือนใครแบบนี้นะจอรุ่นนี้ทำไมแม่งเร็ว เรามาดูกันนะ มันมีตรงนี้ครับพี่น้องครับ มันมีตรงนี้ครับ การควบคุมพัดลมครับผม นะอุณหภูมิ CPU ถูกใช้งานรีดเป็นสุภาพเยอะๆแบบนี้ อุณหภูมิเห็นไหมฮะมีพัดลมจัดการนะครับผมมีพัดลมหลังเครื่อง ตัวนี้เจ๋งมาก แล้วก็พอความร้อนไม่เยอะนะฮะ ประสิทธิภาพของ CPU ก็จะทำงานได้เต็มที่นะครับเนี่ยฝากไว้ด้วยนะเนี่ยรุ่นใหม่ๆ มาเอาไปใช้กันพี่น้องครับออกก่อนนะครับผม ทีนี้ฟีเจอร์เด็ดเลยนะครับผมไปที่กล้อง 360 นะครับนี่รองรับกล้อง 360 นะฮะนี่ตัวกล้องนะครับ ดียังไงมาดูกันนะครับ กล้อง 360 ร้านเราแถมแฟลชไดรฟ์บันทึกภาพ บันทึกวิดีโอนะครับ ดูได้ 4 มุมกล้องเลย เอาไปดูกันครับ นี่ผมใส่แฟลชไดรฟ์ test นะ test สินค้ากันอยู่นะครับนี่ฮะตัวแฟลชไดรฟ์แถมให้นะครับ 64 จิกะไบต์ฟรีๆเลยนะ ตอนนี้จัดโปรอยู่ด้วย ไปที่เครื่องบันทึกภาพนะครับ กดเข้าไปนะครับผมนี่ฮะไปที่ Play นะครับ จะมีวันเวลาบอกเลยนะ วันที่ 7 เดือน 12 ปี 2025 เวลา 18นาฬิกา47นาที41 วินาทีนะครับ กดคลิกเข้าไปครับผม จะเห็นเลยนะฮะ คุณจะดูภาพไหนนะครับ จะดูมุมกล้องไหนกดเข้าไปดูทีละมุมได้เลยนะ อย่างนี้ครับกดเข้าไปหนึ่งมุมกล้องวันเวลานะครับนี่ฮะดูย้อนหลังกันได้แบบนี้เลยพี่น้อง ไม่เหมือนใครอยู่แล้วจะดูวันเวลาไหนกดเข้าไปนะครับนะอันนี้ที่ร้านนะเราก็ห้อยๆลอยๆกันไว้แบบนี้นะครับ แต่ว่ามันดูได้แบบนี้นะฮะจะดูมุมกล้องไหน เวลาติดตั้งจริงเนี่ยสำคัญมากเลยนะครับ ของร้านเราเนี่ยทุกรายละเอียดทุกการ ใส่ตัวเลขเข้าไปนะครับ เราวัด นะทุกเซนติเมตรทุกมิลลิเมตร เราใส่ใจทุกรายละเอียดแน่นอนนะฮะแล้วก็จะได้ภาพที่รวมเป็นภาพเดียวนะครับ กล้อง 4 กล้องนี้ก็จะมารวมเป็นภาพหนึ่งเดียว เขาเรียกว่า Panoramic Bird Eye View นะฮะเป็นภาพที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับเทียบเท่า รถรุ่นใหม่ๆนะรถที่มีกล้อง ติดมาจากโรงงานกล้อง 360 นี่นู่นนี่นั่นนะครับ แต่ของเราเนี่ย เราให้แฟลชไดรฟ์บันทึกกันด้วยนะครับนี่ และอีกฟีเจอร์หนึ่งที่ไม่บอกไม่ได้เลย ระบบเสียงครับตัวนี้ให้ระบบเสียงเป็น DSP แล้วด้วยนะครับนี่ฮะ การจัดการเสียงเดี๋ยวผมขออนุญาตปิด map ก่อนนะ การจัดการเสียงครับผมเริ่มตั้งแต่ ซอสเริ่มต้นเลยนะครับ ในระบบรถของเราเนี่ยมีกี่ channel นะเราจะจัดการมันในกี่ channel อย่างเช่น2 channel 2.1 ก็คือจะมีซ้ายมีขวามี subwoofer 4 channel ระบบรถทั่วไป 4.1 ก็คือเพิ่มซับวูเฟอร์เข้าไป หรือว่าจะเป็นการดูหนัง 5.1 channel นะครับผมจะมีซ้ายมีขวามี center มี surround นะฮะซ้ายขวาเพิ่มเข้ามาด้วยซับวูเฟอร์เพิ่มเข้ามาด้วยนี่ครับในระบบ 5.1 ก็สามารถทำได้นะครับผมและทีนี้เรื่อง gain ของเสียงตรงนี้นะครับ สามารถกลับ phase ลำโพงแต่ละใบได้เลยนะตรงนี้นะสำคัญมากนะ phase ลำโพงบางทีต่อขั้วมาผิดหรือว่ามิติเสียงที่มันไม่ได้ไม่สมบูรณ์เราสามารถมาแยก phase ลำโพงแต่ละใบได้ มีเอฟเฟกต์เสียงให้เลือกนะครับ นี่ เยอะมากครับพี่น้องครับนี่ฮะโอ้โหของเล่นเยอะจริงๆนะครับนะเอฟเฟกต์เสียงมีอะไรอีกตัดความถี่ในแต่ละความถี่นะลูกค้าสามารถเลือกตัดได้เลย DSP แท้ๆสามารถทำได้ครับผมสนามเสียงตรงนี้นะครับความล่าช้า delay ลำโพงแต่ละใบสามารถทำได้เช่นกันนะเนี่ยครับระบบเสียง DSP ดีกว่าระบบอนาล็อกเดิมแน่นอนนะครับ ไม่ต้องไปติดตั้ง DSP เพิ่มเติมให้ยุ่งยากนะตัวนี้ built-in กันอยู่ในนี้แล้วนะครับนี่ไม่เหมือนใครอยู่แล้วนะครับผม RAM 4 ROM 64 นะ NMAX นะครับ เร็วแรงไหลลื่นแน่นอนนะครับ ฝากไว้ด้วย ใครสนใจแวะมานะครับโคตรไอทียานยนต์ที่นี่ที่เดียวเจ้าเดียวในไทย อยากได้อยากโดนแวะมาครับ ขอบคุณครับ
โคตรไอทียานยนต์ที่นี่ที่เดียวเจ้าเดียวในไทย